สวัสดีค่ะสวนเกษตรผสมผสานนะคะวันนี้พาดูกล้วยไข่เบา ลูกงามๆของเรานะคะวันนี้นะคะ แก่ๆนะคะ ลูกงามๆลูกงามๆ เอาไปฉาบนะคะเอาไปฉาบนะคะ ดูกล้วยเรานะคะลูกงามๆอยู่กับพี่ลมนะคะวันนี้ เย็นสบายไหม ลมมาเย็นสบายหลายเครือเนาะแก่เนาะ
หลายเครือ
หลายเครือ
หลายเครืออยู่
สำรวจ กล้วยไปให้พี่นางนะคะนี่ โอ้เพื่อนๆคะ เดินผ่านทางนี้นะคะ ดู สวนเกษตรเรานะคะ มีอะไรอยู่แถวนี้ บอ บอ ทำอะไร กินน้ำ วัวนะคะ วัวชาวบ้านแถวนี้นะคะ มาเลี้ยงแถวนี้นะคะให้กินน้ำอยู่ใกล้ๆกับ สวนเกษตรของเรานะคะ ตรงนี้ นี่พาเดินดูกล้วยไข่เบานะคะว่าแก่กี่เครือ พร้อมตัดหรือยัง เครืองามๆ กองามๆ กล้วยไข่เบาของเรา
ได้เลย
เครือที่สอง ถ้าอย่างนี้คือ
คืออะไรวะ
มันไม่หักลงมาไง เมื่อกี้นี่เครือมันใหญ่มันก็เลยหัก
เป็น
อืม อืม
เดี๋ยว
เอา อืม
กล้วยเรานะคะ กล้วยไข่เบาไข่เบาของเราจากสวนเราเลยนะคะนี่ ฝนพาตัดเลยวันนี้
อืมโอ้กรอบคัก เออ
นี่
เออ
ไป
ไป
คลิปนี้มีประโยชน์นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ครอบครัวเราด้วยนะคะ ดูนะคะดูนะคะพี่กับน้องนะคะดูน้องแบงนะคะเนี่ยดูเครือดูดิ <laughs> หนักเกินหนักเกิน <laughs> นี่ ง่ายๆนะคะ พี่น้ำมาเองนะ เออ โอ้โห พี่น้ำหลายเครือเลยนะเนี่ย วันนี้ออเดอร์จากไหนพี่น้ำจากไหน ร้านคุยอดเนาะเราก็เลย
จีนประดูก
หนุ่มจีนประโดกอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะคะสั่งออเดอร์กล้วยเรามานะคะ วันนี้เราก็เลยมาตัดกล้วยสดๆเลย
สองเขือนู่นน่ะ
ไป ช่วยกัน นี่คือสวนกล้วยของเรานะคะพี่ลม อ้าวหาม ไปแล้ว พี่ลม พี่ฝนพี่น้ำ แล้วก็ตุ่นนะคะ
ไปเสือ
วันนี้เรามาทำ วางระบบน้ำ สวนทุเรียนแล้วก็ เอากล้วยไปด้วย นะคะเรามาวางระบบน้ำสวนทุเรียนเราก็เลยมา เอากล้วยไปด้วยนะคะมีออเดอร์กล้วยมาพอดีวันนี้
เจ็ดเครือใหญ่ๆ
กี่เครือกี่เครือ เดี๋ยวถามก่อน น้ำทั้งหมดกี่เครือ กี่เครือ7 เครือ7 8 เครือเนาะนี่นะลูกงามๆทั้งนั้นเลยนะคะ ไปกลับบ้านกันแล้ว ของแท้นะคะ กล้วยฉาบพี่นางจ้า ของแท้ของแท้